วัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวแบบป่าน Channel พามาเที่ยวที่ไฮเดรนเยีย คาเฟ่เขาค้อนะคะ ตอนนี้มาอยู่กันที่ทุ่งมาการเร็ตค่ะ เยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ มาเที่ยวกันวันธรรมดาบรรยากาศแบบชิลมากเลยค่ะ ถ่ายรูปดอกไม้อยู่คนเดียวนะคะ ค่าเข้าที่นี่ก็ 60 บาท ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ 60 บาท แล้วก็จะได้ ตั๋วที่มีส่วนลดของเครื่องดื่มอีก 20 บาทด้วยนะคะ คุ้มจริงๆ อยู่คนเดียวนะคะวันนี้ นี่พามาเดินชมบรรยากาศของไฮเดรนเยีย คาเฟ่ค่ะ วันนี้มาช่วงบ่ายคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างบนกันก่อน ตั๋วค่าเข้า 60 บาทค่ะ ใครมาเที่ยว นี่เลยดูบรรยากาศนะคะ ขับรถขึ้นมากัน ต้นเขียวๆอันนี้คือ ต้นไฮเดรนเยียค่ะ เดี๋ยวจะมี ดอกประมาณใกล้ๆปีใหม่นะคะ คนก็จะมาเที่ยวทุ่งข้างล่างตรงนู้นก่อน บรรยากาศวันนี้คนไม่เยอะเลย อากาศเย็นมากเลยค่ะ ใครมาเขาค้อที่นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ ข้างบนก็จะมีแบบ ลานจอดรถแบบนี้นะคะ น่ารักมากที่ถ่ายรูป ตอนนี้จะเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใครที่อยากมาเที่ยวแล้วแบบดูดอกไฮเดรนเยียก็มาช่วงแบบปีใหม่จะแบบสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปกันข้างล่างนะคะ วันนี้มาเที่ยวคนเดียวเลย ไม่มีใครมาด้วย ตอนนี้ไฮเดรนเยีย คาเฟ่ดอกไม้กำลังจะบานนะคะ ถ้าใครอยากมาดูดอกมาการเร็ตนี่ต้องมาแบบช่วงปีใหม่เลยค่ะ ตรงนู้นทุ่งดอกไฮเดรนเยีย เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกตอนปีใหม่นะคะ คนไม่ค่อยเยอะ ถ่ายรูปสวย คนก็จะแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักเมื่อถ่ายรูปนะคะ
ลงตรงนี้ได้แล้ว หรือไปลงตรงโน้นนะ
นี่ไงลงนี่ไง
แล้วมันเข้า
ตรงนี้แหละ
มันเข้าขาวๆได้ป่ะ
ลงตรงนี้อย่างเงี้ย
ลงได้เลยนะครับ